สวัสดีครับSunitJoนะครับตอนนี้อยู่ที่ แพปลาเจดวงบางเบิดนะครับ มาดูป้าเขามัดปูกันนะครับ นี่มีปูเล็กๆหลายชนิดนะฮะมันก็เป็นปู เอ่อเดี๋ยวนะมีทั้งปูม้ามีทั้งปูหินอันนี้ปูอะไรครับ
นี่ ไอ้ปูสามดาว
ปูสามดาวทำไมถึงเรียกสามดาวครับเพราะว่า
ก็เนี่ยมันมีไอ้เนี่ยครับมันไม่ใช่ไม่ใช่ปูมา
มีจุดสามจุด ไม่ใช่ปูม้า
เออกินไม่เหมือนกัน
มันไม่มันเป็นอ่าอีกตระกูลหนึ่ง
มันจะถูกกว่าด้วยไอ้เนี่ยไอ้พวกนี้
มันจะถูกกว่า
ถูกกว่า
นี่ถูกกว่านะ
อืม
อันนี้คล้ายๆปูหินนะครับป้าใช่ไหม
มันเขาเรียกไอ้มาหลาย
อ๋อมาลาย ปูมาลาย
มาหลายกับไอ้สามดาวพวกเนี้ยมัน
มาลายอ่ามาเรียนรู้ชื่อปูแล้วกันครับวันนี้ครับSunitJoพามาเรียนรู้ครับ
ราคาเดียว
อันนี้ปะปูมาลาย อันนี้
สามดาว
ปูสามดาวนะฮะ ทำไมถึงเรียกสามดาวก็นั่นแหละครับจุดสามจุดนั่นนะฮะ
นี่ปูมา
กินได้เหมือนกันนะครับกินได้เหมือนกัน อันนี้
ราคาเหมือนกันด้วย
อันนี้เป็นปูม้า ปูม้าตัวเมียนะครับนี่สังเกตดูที่ท้องนะครับ ท้องจะใหญ่ๆนะฮะ ถ้าเป็นตัวผู้ก็แบบนี้ครับ
นี่ตัวผู้
นี่ตัวผู้ นี่ครับตัวผู้ โอ้โหนี่ครับตัวผู้นะครับ เป็นปูม้าสีน้ำเงินนะฮะ เท้าจะสีน้ำเงินนะครับ อันนี้มันช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะครับนะหรือว่าไง มีตัวไหมไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็ พอดีติด อวนมานะครับก็ เป็นปูประเภทเล็กๆนะฮะช่วงนี้ ลมลมเข้านะฮะหายากนะครับ เนี่ย นี่เขาเขาขายรวมครับเป็นโลขายโลเป็นโลกี่บาท
ไม่รู้ว่าต้องทำดวง
อ๋อ
ต้องทำสักแก
มัดกล้ามแล้วก็ เอาไปส่งนะฮะช่วงนี้ไม่มีปูก็แบบนี้ก็ทานไปก่อนนะครับแต่ถ้าช่วงมีปูเยอะก็ เต็มนะครับโอ้แถวนี้เป็นลานนะกว้างๆเลยนะครับ มีเข่งตรงนี้นะฮะปูม้านะครับ อ๋อนี่ไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ นี่ครับปูม้าไซส์ใหญ่นะครับ ให้เป็นตัวเมียนะฮะ นี่ไปผัดได้นะครับผัดแล้วก็ต้มหรือว่าต้ม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ครับ เนื้อหวานนะฮะพอดีเพิ่งจะขึ้นมานะครับ นี่ครับ โอเค อันนี้เขาเรียกว่าปูไข่ลากทรายนะฮะ ไข่ลากทรายก็คือบางคนก็กินนะฮะ แต่ว่าบางคนก็ไม่กินครับ เพราะว่ามันก็เป็นแค่กากๆนะฮะ มันอาจจะไม่มีโปรตีนอะไรนะครับ แต่ว่า บางคนก็แกะทิ้งไปนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะกินไม่ได้ก็กินได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ชอบครับ ตามสบายครับนี่ครับ ปู ปูม้าบางเบิดนะครับ โอเค ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ